สวัสดีครับ เรามาไลฟ์กันแล้วนะครับสำหรับวันพุธนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับก็เรียกว่าผ่านมากัน ยี่สิบ วันแล้วนะครับสำหรับเดือนตุลาคมนะครับช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ ฝนตกบ่อยมากแล้วก็ตกกันเกือบทุกวันเลยนะครับก็ต้องขอ เอ่อ เป็นกำลังใจนะครับให้กับเพื่อนๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวปากช่องนะครับนครศรีธรรมราชด้วยนะครับที่เจอปัญหาเรื่องของน้ำท่วมอย่างหนักเลยนะก็คิดว่า เหตุการณ์นี้ก็คงจะผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็กลับสู่สถานการณ์ปกตินะครับก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สั่งซื้อสินค้านะครับในบางพื้นที่เนี่ยก็อาจจะมีการจัดส่งสินค้าที่ล่าช้าไปหน่อยนึงเนื่องจากเกิดภาวะน้ำท่วมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสามารถติดตามได้จากเว็บไซต์ของเราเลยนะครับว่ามีพื้นที่ไหนบ้างนะครับที่เราไม่สามารถจัดส่งสินค้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนพื้นที่อื่นๆนะครับเราก็ยังส่งสินค้าได้เรียกได้ว่าส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้รับกันเลยทีเดียวนะครับเอาละครับวันนี้นะครับเดี๋ยวขอทักทายเพื่อนๆแล้วก็ขอเช็คเสียงดูนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่าสัญญาณมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีคุณน้ำเพชรสวัสดีคุณพานุพลคุณวิสิทธิ์คุณสุกัญญาคุณไพบูลย์นะครับเดี๋ยวเราแชร์ให้กับเพื่อนๆเลยนะครับเราจะได้มาพูดคุยกันวันนี้นะครับคุณหมอก็จะคุยแบบกระชับกระชับแบบสั้นๆนะครับเพื่อที่จะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาเยอะด้วยนะครับก็เชื่อว่ามันก็เป็นช่วงกลางวันด้วยบางท่านก็อาจจะทำงานอยู่นะครับก็กลับมาดูย้อนหลังได้เดี๋ยวเราอาจจะแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับได้มาดูย้อนหลังกันนะครับแล้วก็สำหรับเดือนหน้าเนี่ยเราก็อาจจะมีการเปลี่ยนเวลาหรือว่าเปลี่ยนวันนิดหน่อยก็ติดตามได้จาก ตารางการประชุมหรือ upcoming event ของเราอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเราจะมีการปรับเปลี่ยนวันหรือเวลาสำหรับการไลฟ์ Facebook ของเรากันแบบไหนยังไงบ้างนะครับ <coughs> สวัสดีคุณวีรศักดิ์นะครับ <coughs> โอเคคุณไพบูลย์ อ่าเราเข้ากันมาละเดี๋ยว วันนี้นะครับก็จะพูดคุยกันถึงเรื่องของ <coughs> เขาเรียกว่าสำเร็จได้ไม่มีคำว่าฟลุกนะครับอ่าคำว่าฟลุกเนี่ยมันเป็นเอ่อจริงๆก็คือเป็นคำภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็ทับศัพท์ว่ามันฟลุกนะฟลุกหลายๆคนก็คงเข้าใจดีนะในภาษาไทยนะครับมันก็เหมือนแบบอะไรนะแบบอาจจะบอกว่า แหมมันแบบพอดีเลยมันแบบได้จังหวะพอดีหรือว่ามันแบบบังเอิญหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณหมอว่าหลายๆคนก็คงจะคงจะคุ้นเคยกับคำว่าฟลุกบ่อยๆแล้วก็บางทีเราก็ใช้กันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับอย่างเช่นถ้าเห็นชัดๆเลยอย่างยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราโยนเหรียญอ่าเนี่ยเหรียญเหรียญสิบเนี่ยนะครับเหรียญเนี่ยมันจะมีหลักๆเลยมันจะมีอยู่สองด้านถูกไหมครับก็คือหัวกับก้อยที่เราเรียกกันง่ายๆนะครับด้านหัวกับด้านก้อยนั่นเองนะครับเวลาเราโยนเหรียญเนี่ยมันก็จะ โยนไปหนึ่งครั้งอ่ะเราก็ทายว่ามันจะขึ้นอะไรบางคนก็ทายว่าขึ้นหัวบางคนก็ทายว่าขึ้นก้อยนะครับทีนี้เนี่ยสมมติเราโยนไปครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วมันขึ้นก้อยคนที่ทายว่าก้อยเขาก็บอกว่าโอ้โหแบบโชคดีจังเลยอุ้ยบังเอิญเลยอ่ะมันขึ้นก้อยเอ้ยฟลุกจังเลยนะที่มันขึ้นก้อยนะครับแล้วเราลองโยนไปครั้งที่สองมันจะขึ้นอะไรครับบางทีมันก็ขึ้นก้อยอีกนะครับเราโยนไปครั้งที่สามมันก็ขึ้นก้อยอีกนะเราก็จะรู้สึกว่าโหฟลุกจังเลยวันนี้เราแบบเลือกก้อยอย่างเดียวเลยมันได้มันได้ก้อยตั้งสามครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เราจะสังเกตเห็นอยู่อย่างหนึ่งถ้าเราเคยเรียนมาหรือเราเคยทดลองด้วยตัวเราเองเราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราโยนเหรียญไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเป็นไงครับมันก็จะมีบางตอนบางครั้งที่เราโยนแล้วมันก็ขึ้นมันก็ขึ้นก้อยไม่มันก็ขึ้นหัวมันจะไม่ขึ้นก้อยอีกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเราโยนโยนไปเยอะเท่าไหร่เป็นไงครับโอกาสที่จะขึ้นหัวและก้อยเป็นไงครับก็จะเรียกได้ว่าเท่าๆกันเลยเพราะมันมีอยู่สองด้านเพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งครั้งที่เราโยนเนี่ยแน่นอนมันมีโอกาสขึ้นก้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นหัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมเวลาเราโยนไปแล้วเนี่ยมันขึ้นก้อยขึ้นก้อยขึ้นก้อยติดกันตั้งหลายครั้งบางช่วงเราโยนไปสิบครั้งมันอาจจะขึ้นก้อยมาแค่สามครั้งแรกเองอีกเจ็ดครั้งมันอาจจะขึ้นหัวหมดเลยหลายคนก็เอ๊ะชัก มันไม่ฟลุกแล้วสิอย่างนี้เราต้องโยนต่อไหมถ้าเราโยนต่อมันจะขึ้นอะไรบางทีครั้งที่สิบเอ็ดมันก็อาจจะยังขึ้นหัวอีกอะ แต่พอครั้งที่สิบสองบางทีมันก็กลับมาขึ้นก้อยเพราะฉะนั้นจะเห็นเลยชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีคำว่าฟลุกนะคุณหมอว่าตรงนี้เนี่ยมันก็คือขึ้นอยู่กับอะไรครับโอกาสใช่ไหมครับโอกาสที่มันจะขึ้นหัวหรือขึ้นก้อยก็คือทุกครั้งที่เราโยนเนี่ยในหนึ่งครั้งที่เราโยนเนี่ยหัวก้อยเนี่ยมันมีโอกาสขึ้น ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่แล้วในหนึ่งครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราโยนไปเยอะๆโยนไปเป็นร้อยครั้งเป็นพันครั้งเราจะเห็นเลยว่าการขึ้นหัวกับก้อยเนี่ยมันเกือบจะเรียกว่าเท่าๆกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็จะเห็นได้ชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งหลายคนก็จะใช้คำว่าฟลุกเพราะฉะนั้นคุณหมอว่าถ้าเรามาดูกันจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีคำว่าฟลุกนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของความจริงอ่ะมันเป็นเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเหมือนอย่างยกตัวอย่างเช่น <coughs> คือ เกิดขึ้นจริงๆเพราะอะไรเพราะว่าเราโยนเยอะครั้งถูกไหมครับยิ่งเราโยนเยอะครั้งเนี่ยมันก็จะขึ้นเท่าๆกันนะ เหมือนกันเลยอย่างยกตัวอย่างเช่นเราแบบเตะฟุตบอลนะเรายิงลูกแรกเข้าเข้าโกไปเลยคือเข้าประตูไปอย่างเงี้ยเราจะบอกว่าฟลุกไหมหลายคนก็อาจจะบอกว่าฟลุกถูกไหมครับยิงลูกที่สองก็อาจจะบอกว่าฟลุกนะแต่จริงๆแล้วเราก็จะรู้เลยว่า ถ้ายิงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีลูกที่ไม่เข้ากับลูกที่เข้านะครับแล้วก็ถ้ามันเข้าเยอะเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรมันไม่ได้เกิดมาจากความฟลุกแน่นอนนะครับคนที่ยิงเข้าเนี่ยอ่ะอย่างให้คุณหมอไปยิงลูกบอลเข้าประตูเนี่ยคุณหมอก็อาจจะยิงไม่เข้าสักลูกเลยก็ได้หรือหรือยิงสิบลูกอาจจะเข้าแค่ลูกเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าฟลุกเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เรียกว่าฟลุกนะครับแต่มันเกิดจากการทำเยอะๆมันเกิดจากการทำในปริมาณมากๆนะครับมันเกิดจากความเป็นจริงอะทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยความบังเอิญมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบได้มาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอก็เลยรู้สึกว่าคำว่าสำเร็จนะครับ เราจะสำเร็จได้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เกิดขึ้นจากความฟลุกอย่างเดียวมันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับงั้นอะไรอ่ะที่มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับถ้าเราประสบความสำเร็จได้เนี่ยแน่นอนเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เราคุยกันในเรื่องของการสร้างธุรกิจ AIMSTAR นะครับเราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR ได้เนี่ยมันก็ไม่ฟลุกนะบางคนเนี่ยก็บอกว่าโหคนนั้น โชคดีจังเลยคนนั้นแบบโอ้โหฟลุกจังเลยทำไมแบบสมัครเข้ามาเสร็จปุ๊บแป๊บเดียวนะก็ได้ขึ้นเป็น Bronze Star ได้ขึ้นเป็น Silver Star เป็น Gold Star เป็น Platinum Star เป็น Ruby Star เลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฟลุกจังเลยองค์กรเขาทำไมเติบโตได้ดีกว่าองค์กรเราอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่ เรามักจะรู้สึกกันอยู่บ่อยๆก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องราวของความสำเร็จเนี่ยนะครับก็อยากจะถามเราเหมือนกันนะครับว่าเราเคยได้รับอะไรบางอย่างไหมที่เราเคยรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นมาจากความฟลุกอ่านะครับใครเคยได้รับอะไรมาบ้างที่เกิดขึ้นมาจากความฟลุกอ่าสวัสดี เพื่อนๆนะครับคุณสาวิตรีคุณไมค์นะครับ อ่าสวัสดีอาจารย์กองคำด้วยนะครับสวัสดีคุณวันกนกนะครับ สวัสดีคุณพรประวีนะครับอ่าเดี๋ยวเราแชร์กับเพื่อนๆนะครับ งั้นจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามในส่วนตัวของคุณหมอแล้วเนี่ยคุณหมอรู้สึกว่า แต่ก่อนอะ เราเองเราก็เคยใช้คำว่าฟลุกบ่อยครั้งเหมือนกันเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราเราทำปุ๊บครั้งแรกอ่ะมันสำเร็จเลยอ่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยฟลุกจังนะครับแต่หลังจากที่เรามีประสบการณ์ชีวิตมาเยอะๆเราทำงานมาเยอะๆเนี่ยเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าใจมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเพราะถ้าชีวิตเราเนี่ยหวังแต่ว่าฟลุกเนี่ยคุณหมอว่าชีวิตนี้โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จมันคงยากแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วความฟลุกมันไม่ได้มีแต่ความฟลุกที่มันก่อให้เกิดผลลัพธ์ขึ้นมาได้เนี่ยมันเกิดมาจากอะไรมันก็เกิดมาจากการกระทำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR ความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR มันไม่มีฟลุกหรอกนะครับ นะยกตัวอย่างเช่นเลยนะครับสมมุติว่า เราสมัครเข้ามาแล้วเราก็ไปชวนเพื่อน ชวนคนที่หนึ่งเขาเป็นไงครับสมัครโอ้โหเราตื่นเต้นมากเราบอกว่าเราตื่นเต้นสุดๆเลยแล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่าโหฟลุกจังเลย ชวนปุ๊บได้เลยไอ้นี่เป็นคำพูดที่เราพูดจนเคยชินอะฟลุกจังเลยวันนี้ไปชวนปุ๊บได้เลยเราไปชวนคนที่สองเป็นไงครับสมัครอีกเราไปชวนคนที่สามสมัครอีกเราก็รู้สึกเป็นไงครับโอ้โหหัวใจพองโตดูตื่นเต้นมากๆเลยนะครับแต่พอเราชวนคนที่สี่เป็นไงครับเขาไม่สนใจชวนคนที่ห้าเป็นไงครับเขาก็ไม่สนใจคนที่หกไม่สนใจเจ็ดไม่สนใจแปดไม่สนใจเก้าไม่สมัครสิบไม่สมัครตอนนี้ความรู้สึกเราเป็นยังไงครับจากหัวใจเราพองโตตอนที่สมัครมาสามคนแรกเราอาจจะเริ่มรู้สึกฝ่อเราอาจจะเริ่มรู้สึกเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไหมเราอาจจะเริ่มสงสัยเราอาจจะเริ่มมีคำถามอะ แล้วบางคนนะครับก็หยุดอยู่ตรงที่สิบคนนั่นแหละนะครับทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาสปอนเซอร์คนที่สิบเอ็ดหรือไปชวนคนที่สิบเอ็ดคนที่สิบเอ็ดอาจจะสมัครอีกแล้วบางทีคนที่สิบเอ็ดนั่นแหละคือคนที่เอาจริงเอาจังที่ต้องการประสบความสำเร็จที่จะเป็นนักธุรกิจ AIMSTAR ระดับ Diamond Star ในองค์กรเขาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าได้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าจริงๆแล้วมันไม่มีคำว่าฟลุกนะครับมันขึ้นอยู่กับ กระบวนการของการทำงานของเราปริมาณเนื้องานของเราที่มันมากมันเหมือนเราโยนหัวโยนก้อยนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณหมอว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จแบบไม่มีฟลุกหรอกนะครับประสบความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องคำนึงถึงเพื่อที่จะได้บอกตัวเราเองได้ว่าเราอ่ะจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้วันนี้คุณหมอมีเอ่อเขาเรียกว่าแนวทางมุมมองนะครับของคนที่จะประสบความสำเร็จแบบไม่มีฟลุกนะประสบความสำเร็จจริงๆประสบความสำเร็จได้จากความตั้งใจที่เขาเนี่ยต้องการสร้างธุรกิจ AIMSTAR ด้วยความฝันด้วยเป้าหมายด้วยความตั้งใจจริงๆข้อที่หนึ่งเลยนะครับก็คือถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับข้อที่หนึ่งเลยก็คือเราต้องลงมือทำให้มากพอ นะเราต้องลงมือทำให้มากพอนั่นก็คือมาจากสิ่งที่เราพูดมาเมื่อสักครู่นี้คือถ้าเราทำมากเท่าไหร่โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จมันก็มากขึ้นเท่านั้น นะฮะเหมือนเมื่อกี้เลยเห็นไหมครับถ้าเราสปอนเซอร์แค่สามคนเราสปอนเซอร์แค่สิบคนอ่ะแล้วเราก็มีคนสมัครแค่สามอีกเจ็ดไม่สมัครแล้วเราหยุดอยู่แค่นั้นเนี่ยโอเคความสำเร็จของเรามันคงไม่ได้เกิดขึ้นแน่นอนเราต้องทำงานต่อเนื่องคนที่สิบเอ็ดคนที่สิบสองคนที่สิบสามคนที่สิบสี่คนที่สิบห้าต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จ นะมันจะต้องทำงานหรือลงมือทำให้มากพอการลงมือทำให้มากพอเนี่ยบางคนก็อาจจะบอกคุณหมอว่าคุณหมอทำแล้วทำมากพอแล้วทุกวันนี้ก็ทำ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 แต่ในมุมมองของคุณหมอก็คือถ้าเราเรียนรู้จากเมื่อกี้นะครับเราก็จะเห็นเลยว่าคำว่าลงมือทำให้มากพอมันมีเอ่อเขาเรียกว่า keyword ที่สำคัญอยู่ keyword ที่สำคัญคำว่าลงมือทำให้มากพอคืออะไรก็คือเราต้องรู้ว่านั่นคือการที่เราจะต้องลงมือทำจนกระทั่งเราเกิดองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่หมายความว่าในองค์กรเราเนี่ยเราลงมือทำจนกระทั่งเราเกิดองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ เพราะว่าบางคนบอกทำแล้วคุณหมอเนี่ยทำทุกวันเลยขยันทุกวันเลยแต่ขยันทำแต่มันปริมาณคนในองค์กรเราก็เป็นไงครับยี่สิบคนเท่าเดิมสามสิบคนเท่าเดิมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีทางเลยที่เราจะประสบความสำเร็จเป็น Ruby Star เป็น Diamond Star มีรายได้หลักแสนมีรายได้หลักล้านนะครับเพราะ ถ้าเราเข้าใจธุรกิจ AIMSTAR เราเข้าใจแผนธุรกิจ AIMSTAR แล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าธุรกิจ AIMSTAR จะประสบความสำเร็จได้คุณต้องลงมือทำจนกระทั่งมีองค์กรขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราเนี่ยบอกว่าเราทำเยอะแล้วเราต้องไปดูว่าเยอะแล้วของเราในมุมของของที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยก็คือองค์กรเราเติบโตขึ้นไหมปริมาณคนในองค์กรเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นไหมเราลองคิดง่ายๆเลยถ้าวันนี้เรามีคนองค์กรเรายี่สิบคนกับเพื่อนเรามีคนในองค์กร สามพัน คนอะ เราว่า ยังไงยังไงองค์กร สามพัน คนก็ต้องมียอดธุรกิจเยอะกว่าองค์กรยี่สิบคนอยู่แล้วอะนะหรือสามสิบคนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อแรกเลยถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จเราต้องลงมือทำให้มากพอจนกระทั่งมีองค์กรขนาดใหญ่อันนี้สำคัญมากๆแล้วเวลาเราเนี่ยนะครับเราทำงานไปเยอะๆเราทำงานมากๆเนี่ยนะครับ เราจะต้องอะไรฮะเราจะต้องคิดนะเราจะต้องคิดเสมอเลยว่าเราทำได้มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เพราะว่าเวลาเราทำงานเยอะเนี่ยมันก็จะเจอเหตุการณ์เหมือนเมื่อกี้ พอเราสปอนเซอร์เราชวนคนไปสิบคนเนี่ยแล้วมันมีทั้งคนที่ตอบรับแค่สามคนมีคนปฏิเสธเจ็ดคนอย่างเงี้ยมันจะต้องมีความคิดอันนึงตามมาเลยก็คือเราจะเริ่มรู้สึกว่าไขว้เขวว่าเราจะทำได้ไหมเราจะเป็นไปได้ไหมมันใช่เราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นข้อสองเลยเนี่ยเวลาเราสร้างธุรกิจขึ้นมาจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราต้องคิดเสมอว่าเราทำได้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ในเมื่อธุรกิจ AIMSTAR มีคนพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามีคนประสบความสำเร็จได้เราก็ต้องมีความ รู้สึกกับตัวเราเองอย่างชัดเจนหรือบอกกับตัวเราเองอย่างชัดเจนว่าเราทำได้อย่างแน่นอนซึ่งข้อนี้มันคืออะไรข้อนี้มันคือความเชื่อมั่นคนจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเขาต้องเชื่อมั่นในตัวของเขาเองมากๆเลยว่าเขาอะสามารถทำได้สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับและแน่นอนนะครับเมื่อเราเชื่อมั่นแล้วเนี่ยแล้วเราจะก้าวไปถึงสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จนั้นเนี่ยได้ยังไงเราก็ต้องมีเป้าหมายเป้าหมายที่มันชัดเจนมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเรียกว่ามีเป้าหมายใหญ่คือคิดใหญ่ ถ้าเราคิดใหญ่คือถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราบอกว่าเราเข้ามาเราอยากมีรายได้สักเดือนละพันบาทอย่างเงี้ย เราก็จะทำเป็นไงครับเราก็จะทำน้อยๆเราก็จะรู้สึกว่าไม่ต้องใส่แรงอะไรเยอะไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วสุดท้ายมันจะได้ไหมครับพันบาทมันอาจจะได้สักเดือนหนึ่ง สองเดือนแล้วหลังจากนั้นมันจะได้อีกไหม โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ในลักษณะรายได้แบบนั้นอีกนะครับมันอาจจะได้รายได้ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทมันอาจจะลดลงมาเหลือสองร้อยบาทแล้วเราก็เป็นไงครับเราก็ตัดสินใจเลิกธุรกิจไปนะเพราะจริงๆแล้วเนื่องจากเราไม่เข้าใจว่าความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนถ้าเราจะประสบความสำเร็จเมื่อกี้เรารู้แล้วเราเริ่มต้นจากการลงมือทำให้มีองค์กรขนาดใหญ่พอเรามีองค์กรขนาดใหญ่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเราเองมันก็จะต้องต้องมีเป้าหมายพอเราเชื่อมั่นแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าความเชื่อมั่นจะนำพาเราไปประสบความสำเร็จได้ก็คือ เป้าหมายของเราเนี่ยมันใหญ่คิดใหญ่คิดที่จะประสบความสำเร็จคิดที่จะมีรายได้หลักแสนคิดจะได้มีรายได้หลักล้านต่อเดือนในธุรกิจ AIMSTAR ซึ่งมีคนทำให้เราดูอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา จะประสบความสำเร็จได้สำคัญมากๆก็คือเราต้องมีเป้าหมายที่ใหญ่นะครับเป้าหมายที่ใหญ่และเรายังจะต้องมีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นเสมอนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จขึ้น แต่คนที่มีเป้าหมายใหญ่เนี่ยสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นเสมอๆเลยก็คือระหว่างการที่เรามีเป้าหมายแล้วเรากำลังสร้างเนื้องานของเรา ให้บรรลุเป้าหมายเนี่ยกว่าที่มันจะบรรลุเป้าหมายได้เนี่ยเราก็ต้องเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคอะไรต่างๆมากมายเลยเพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยที่ยังไม่สามารถมีเป้าหมายใหญ่ได้ที่ยังไม่สามารถทำให้มัน ขยายองค์กรให้มันขนาดใหญ่ได้ เพราะอะไรก็เพราะว่าเขามีความกลัวนะครับเขามีความกลัวเพราะฉะนั้นคนจะประสบความสำเร็จจึงจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องเอาชนะความกลัวนะครับเอาชนะความกลัวเรากลัวอะไรเรากลัวไม่สำเร็จเรากลัวคนปฏิเสธเหรอหรือว่าเรากลัวว่าเราทำไม่ได้เพราะเราไม่เก่งเหรอคุณหมอว่าสิ่งเดียวที่ในความรู้สึกส่วนตัวคุณหมอนะว่าเราจะผ่านพ้นความกลัวได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยลุกขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเราเองเราต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเราเองหลายๆครั้งเลยโดยส่วนตัวคุณหมอเองก็เหมือนกันเรื่องบางเรื่องเนี่ยบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา เราอยากจะทำนะแต่พอเราจะลงมือทำเสร็จเราก็รู้สึกว่าเรากลัวว่าเราทำไม่ได้แล้วเราก็รู้สึกว่าโหมันยากนะมันคงทำยากอ่ะมันไม่น่าจะทำได้แต่มันจะมีความคิดแวบหนึ่งขึ้นมาในใจเสมอเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราทุกเราคนทุกคนน่ะ สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ถ้าเขาอยากจะทำเราก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคุณหมอก็จะใช้ความรู้สึกแบบนี้บอกกับตัวเองเสมอแล้วก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยว่าอ้าวงั้นเราก็ลองเปลี่ยนแปลงตัวเราเองสิ เราลองทำสิ่งซึ่งเราอาจจะยังไม่เคยทำอ่ะแต่เราสามารถที่จะทำให้มัน <coughs> เรียนรู้แล้วก็ทำให้มันทำให้มันประสบความสำเร็จได้นั่นก็คือการที่เราอ่ะเขาเรียกว่าเราต้องรู้จักการพัฒนาตัวเราเองนะถ้าเราพัฒนาตัวเราเองได้เราก็จะเข้าไปสู่ความสำเร็จที่มันใกล้ขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือ สิ่งที่คนประสบความสำเร็จ จะสามารถสร้างความสำเร็จได้จริงๆไม่ได้เกิดจากความรู้สึกที่บอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่ามันฟลุกเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราบอกมันฟลุกเนี่ยครั้งไหนที่มันไม่ฟลุกในความรู้สึกเราเป็นไงครับเราก็จะเราก็จะหยุดมันหรือว่าเราจะล้มเลิกมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีความว่าฟลุก สิ่งสำคัญคืออะไรนะครับ เมื่อเราพัฒนาแล้วเนี่ยเราต้องเจอแน่ๆระหว่างการทำงานของเราเนี่ยสิ่งที่เราเจอมากๆเลยอย่างที่เมื่อกี้บอกก็คือเราเจอกับคำ ปฏิเสธเราเจอกับคำต่อต้านเราเจอกับสิ่งที่คนไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับเวลาเราเจอปฏิเสธเป็นไงครับมันก็เหมือนเราล้มลงอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเวลาล้มแล้วเนี่ยจะต้องลุกขึ้นนะครับล้มแล้วเนี่ยจะต้องลุกขึ้นมาใหม่นะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จได้เราต้องมีความอดทนนะครับต้องมีความอดทนเป็นที่ตั้งนะครับความสำเร็จมันไม่ได้ง่ายมาง่ายๆความสำเร็จมันไม่ได้แค่โยนไปหนึ่งครั้งแล้วมันจะลงหลุมเตะไปหนึ่งครั้งแล้วมันจะเข้าประตูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีความอดทนคนที่เขาจะสามารถชนะการแข่งขันได้เตะฟุตบอลเนี่ยนะเตะเตะลูกบอลเข้าประตูได้ครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยนะครับมันเกิดมาจากความอดทนนะในการฝึกฝนตัวเองเห็นไหมพัฒนาตัวเองฝึกฝนตัวเองการฝึกฝนก็ต้องใช้ความอดทนถ้าขี้เกียจไม่อดทนโอ๊ยไม่เอาละไม่เตะละไม่ขยันละไม่ฝึกละมันก็เป็นไงครับมันก็ไม่เกิดผลอะไรขึ้นมาความชำนาญมันก็ไม่เกิดขึ้นความสามารถมันก็ไม่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะประสบความสำเร็จ นอกจากเราพัฒนาตัวเองแล้วเนี่ยเราจะต้องมีความอดทนนะอดทนล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่นะครับเพราะ การล้มลงไปแต่ละครั้งมันคือสิ่งที่จะทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อทำให้เราเนี่ยเติมเต็มมุมมองการทำงานของเราได้มากขึ้นนะครับและข้อหกเลยนะครับก็คือ ไม่มีใครนะครับที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นอกจากตัวเราเองนะครับ อันนี้คือเรียกได้ว่ามันเป็นประโยคที่ต้องเรียกว่าคลาสสิกมากๆเลยว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นอกจากตัวเราเองตัวเราเท่านั้นแหละที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้คุณหมอว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นการบอกตัวเราเองมันเหมือนถ้าเป็นส่วนตัวคุณหมอนะเวลาพูดประโยคนี้เนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นการให้กำลังใจตัวเองนะเพราะว่าเวลาเราเรารู้สึกว่าไม่มีใครหรอกที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นอกจากตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรานี่แหละทำได้เรานี่แหละเก่งเรานี่แหละจะเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จเรานี่แหละจะเป็นคนที่จะพิชิตความสำเร็จ มาครอบครองอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราให้กำลังใจตัวเราเองทุกครั้งเลยนะที่เราเจอความรู้สึกที่มันอาจจะเริ่มอ่อนแรงความรู้สึกที่มันจะเริ่มท้อแท้ความรู้สึกที่มันจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะได้ไหมความรู้สึกที่มันสงสัยว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า นะครับ แน่นอนนะครับเราจะต้องบอกตัวเองเสมอว่าให้เราทำจนกว่าจะประสบความสำเร็จ การที่เราให้เราทำจนกว่าเราจะประสบความสำเร็จก็คือเป็นการบอกให้เรารู้ว่าในงานงานนี้ในธุรกิจ AIMSTAR ที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยมันจะไม่มีวันล้มเลิกมันจะไม่มีวันยอมแพ้เราจะต้องเป็นผู้ชนะนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยบอกตัวเองทุกครั้งเลยว่าเมื่อเราตัดสินใจแล้วเมื่อเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยทำจนกว่าจะประสบความสำเร็จนั่นหมายถึงเราจะไม่ล้มเลิกเราจะไม่ยอมแพ้นะครับทำสม่ำเสมอแล้วก็ทำต่อเนื่องนะครับคนประสบความสำเร็จเนี่ย ในทุกๆงานอ่ะมันไม่มีใครหรอกครับที่จะทำทำหยุดหยุดเหมือนเราทำงานเนี่ยถ้าเราวันนี้เรามาทำพรุ่งนี้เราหยุดวันนี้เราทำพรุ่งนี้เราหยุดวันนี้เราทำหยุดสองวัน ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือแม้แต่งานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัวคุณหมอว่าโอกาสที่ประสบความสำเร็จมันก็ยากมากๆหรือแทบจะเรียกว่าไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จ มันเกิดมาจากการลงมือทำที่ต่อเนื่องการลงมือทำที่มีความสม่ำเสมอนั่นหมายความว่าเราต้องเป็นคนที่มีวินัยเอาชนะใจตัวเองได้ทุกวันนะครับเราถึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจ AIMSTAR ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราเป็นคนมีวินัยก็คือเราลงมือทำงานพื้นฐานของเราที่จะขยายธุรกิจของเราเนี่ยอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องเราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับผู้คนให้ได้นะครับความสำเร็จเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับผู้คนก็คือแสดงว่าเราต้องเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีความรักให้กับผู้คนนะครับเพราะธุรกิจเนี้ยเราอย่างที่บอกเมื่อกี้เราต้องการสร้างองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ ผู้คนที่เข้ามาอย่างมากมายเนี่ยเขาอยากจะอยู่กับเราเขาอยากจะทำงานร่วมกับเราก็ต่อเมื่อเรา สามารถทำงานร่วมกับเขาได้เราสามารถอยู่กับเขาได้เราสามารถเป็นเพื่อนเขาได้เราสามารถเป็นพี่เป็นน้องกับเขาได้เราสามารถทำงานร่วมกันได้เราสามารถช่วยเหลือพูดคุยได้เราก็คือมีความเชื่อซึ่งกันและกันมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับและแน่นอนอีกข้อหนึ่งก็คือชีวิตของเราเนี่ยนะครับไม่ได้มีเราเพียงคนเดียว เราต้องบอกตัวเราเสมอว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้มีตัวเราเพียงคนเดียวเราอยู่กับผู้คนรอบข้างเราอยู่กับครอบครัวเราอยู่กับสามีหรือภรรยาเราอยู่กับลูกเราอยู่กับคนที่เรารักนะครับนั่นหมายถึงอะไรนะครับนั่นหมายถึงว่าเราจะได้บอกตัวเราเองว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวก็คือเราเป็นคนหนึ่งที่มีความรับผิดชอบมีพันธสัญญาที่จะ ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะความสำเร็จของเราเนี่ยมันสามารถที่จะ เผื่อแผ่แบ่งปันให้กับผู้คนให้กับคนอื่นๆได้อีกมากมายทีเดียวนะเพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำเร็จได้มันไม่มีคำว่าฟลุกสำเร็จได้ไม่มีคำว่าบังเอิญสำเร็จได้ไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆทุกอย่างมันได้มาจากความเข้าใจและความตั้งใจที่เราจะทำให้มันประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าวันนี้ให้ทุกคนลองมาทบทวนดูนะครับว่าความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเมื่อกี้ที่คุณหมอพูดถึงมามีทั้งหมดสิบข้อใช่ไหมครับข้อที่หนึ่งคืออะไรครับข้อที่หนึ่ง keyword ของมันก็คือ ลงมือทำจนกระทั่งเกิดองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ ข้อที่สองนะครับก็คือคิดเสมอว่าเราทำได้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ข้อนี้ก็คือความเชื่อมั่นในตัวเอง ข้อที่สามนะครับก็คือมีเป้าหมายที่ชัดเจนมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ นั่นหมายถึงว่าเราต้องเป็นคนที่คิดใหญ่ keyword มันก็คือคิดใหญ่นั่นเองนะครับข้อที่สี่ก็คือล้มเลิกโทษนะเลิกที่จะกลัวลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับนั่นก็คือการที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองนะครับข้อที่ห้าก็คือล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ keyword ของมันก็คือมีความอดทนนะครับข้อที่หกไม่มีใครนะครับทำให้เราสำเร็จได้นอกจากตัวเราเองนะครับ keyword ของมันก็คือให้รู้จักการให้กำลังใจตัวเองนั่นเองนะครับข้อที่เจ็ดทำจนกว่าประสบความสำเร็จ keyword ก็คือไม่ล้มเลิกไม่ยอมแพ้นะครับข้อที่แปดทำสม่ำเสมอและต่อเนื่อง keyword ก็คือมีวินัยเอาชนะใจตนเองให้ได้ทุกวัน ข้อที่เก้าเรียนรู้ที่จะอยู่กับผู้คนให้ได้ keyword ก็คือการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นรักคนอื่นเป็น และข้อสิบนะครับก็คือชีวิตเราไม่ได้มีเราเพียงคนเดียวนะครับ keyword ก็คือเราต้องมีความรับผิดชอบและเราต้องมีพันธสัญญาเพื่อที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิบ keyword ในวันนี้นะครับก็คือสิบ keyword ที่จะบอกให้เรารู้ว่า อย่าไปรอคำว่าฟลุกอย่าไปรอคำว่าบังเอิญอย่าไปรอคำว่าโชคช่วยทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาจากน้ำมือเรานะทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ทุกคนสามารถที่จะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเราได้ธุรกิจ AIMSTAR คือธุรกิจที่จะตอบสนองความฝันความต้องการทุกเป้าหมายให้กับเราได้อย่างแน่นอนมีคนสำเร็จทำให้เราเห็นเป็นแบบอย่างอยู่แล้วนะครับ ถ้าวันนี้เราทุกคนต้องการที่จะประสบความสำเร็จ เราจะต้องเป็นคนที่มีหัวใจแห่งความสำเร็จมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่คิดได้คิดเป็นคิดแบบคนสำเร็จนะครับสู้แบบคนสำเร็จแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับอย่ารอให้โชคมาช่วยเราอย่ารอที่เราจะคอยบอกแค่ตัวเองว่าฟลุกฟลุกฟลุกมันไม่มีคำว่าฟลุกสำหรับความสำเร็จอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับ ลองทบทวนสิบ keyword นี้แล้วเอามาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเอามาเป็นแนวทางที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยลุกขึ้นมานะครับเพื่อทำให้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเราเนี่ย ประสบความสำเร็จธุรกิจ AIMSTAR สองพันยี่สิบในปีนี้ ต้องบอกได้เลยครับว่าตื่นเต้นมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับโห แต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันนะครับมีแต่คนที่สนใจแล้วก็ต้องการประสบความสำเร็จแล้วในเดือนนี้นะครับเราก็ กำลังแบบเรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเรากำลังจะมี Ruby Star ใหม่เกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่านั่นก็เพราะว่าเขาไม่รอให้ฟลุก ถ้าเขาเป็น Ruby Star ใหม่ในเดือนนี้ เราจะบอกว่าเขาฟลุกคนบอกว่าคำตอบนี้มันไม่ใช่แน่นอนนะครับและที่สำคัญเลยนะครับก็คือวันที่หนึ่งของเดือนหน้าเลยนะครับก็คือหนึ่งพฤศจิกายนเราจะมาเจอกันหลังจากที่เรา Social Distancing กันไกลมากๆแต่ละคนอยู่ที่บ้านดูจากหน้าจอนะครับแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเรานัดมาเจอกันที่สำนักงานใหญ่นะครับกับโค้งสุดท้ายนะครับรอดวิกฤตพิชิตเป้าหมายนะครับจะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่จะเติมเต็มพลังให้กับเราทุกๆคนเติมเต็ม ทุกๆสิ่งที่เรารู้สึกได้ว่า อีกสองเดือนที่เหลือเนี่ย มันคือมันคือเป้าหมายของใครหลายๆคนเลยที่จะภาคภูมิใจในตัวเองกับความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR แล้วอยากจะบอกว่าในหนึ่งพฤศจิกายนเรามีเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้กับพวกเราด้วย big big surprise นะครับจะรอเราอยู่ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับแต่ก่อนจะไปถึงวันนั้นสิบวันที่เหลือในตุลาคมมันคือสิบวันที่จะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนคำว่าฟลุกเป็นความสำเร็จที่แท้จริงเปลี่ยนคำว่าโชคช่วยเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนคำว่าความบังเอิญนะครับเป็นความภาคภูมิใจที่เราเนี่ยลงมือทำธุรกิจ AIMSTAR ด้วยสองมือของเราด้วยหนึ่งสมองของเราด้วยแรงกายของเราด้วยหัวใจของเรา เชื่อว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จเชื่อว่าทุกคนจะ สามารถนะครับพิชิตเป้าหมายในเดือนตุลาคม ไว้ได้อย่างแน่นอนขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันพุธหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ